หมายความว่าถ้าเขาแยก ให้ไอ้พวกนักศึกษาแยกดินแดนได้ แล้วเขาจะเอาสถานะสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้ตรงไหนนะไปดูเนื้อหาที่ผมไม่ดูเป็นตัวอย่าง ว่าปิยบุตรเนี่ยนะเคยร่างเอาไว้ยังไงโอ้โหเจ็บปวดรวดร้าวคุณต้น
อ้าวดูนะครับคุณผู้ชมคือผมพยายามแล้วนะปิยบุตรเนี่ยเคยร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมโดยเฉพาะอย่างยิ่งหมวด2นะครับหมวด2เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์เนี่ยผมอ่านได้ใช่ไหมคุณสนธิญาณ
อ่านได้
อ่านได้นะเอามาตรา6พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของประเทศศูนย์รวมจิตใจปวงชนและทรงเป็นกลางทางการเมืองการสืบทอดตำแหน่งพระมหากษัตริย์เป็นไปตามหลักการสืบราชสมบัติทางสายโลหิตตามที่กำหนดในรัฐธรรมนูญและกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์
ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ดูที่มันเขียนว่าทรงเป็นกลางการเมืองเพราะมันกล่าวหาว่าพระองค์ท่านไม่เป็นกลางทางการเมือง วรรคสองเนี่ยสาระสำคัญนะครับ การสืบสันติวงศ์ให้เป็นไปตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนะ ไม่ได้เป็นไปตาม
กฎมนเทียนบาน
กฎมนเทียนบานซึ่งเป็นพระราชอำนาจโดยตรง ของสถาบันพระมหากษัตริย์นะ
มันจะให้มาตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญคือมันจะร่างกฎหมายไปบังคับอ่ะ
ถูกต้อง
มาตรา7นะครับการกระทำของพระมหากษัตริย์ทั้งปวงที่เกี่ยวข้องกับกิจการของรัฐต้องได้รับคำแนะนำและเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรคณะรัฐมนตรีและหรือรัฐมนตรีแล้วแต่กรณี
อันนี้เจ็บปวดรวดร้าวมากครับ ท่านผู้ชมฮะ เจ็บปวดรวดร้าวเพราะอะไร เพราะมาตรา3ของรัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ยบอกว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจนั้นผ่านทาง รัฐสภาครม.คือคณะรัฐมนตรีศาลตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและใช้อำนาจนั้น
ผ่าน
ผ่านอันนี้กลับข้างกันไหม
ไอ้นี่หนักด้วย
กลับข้าง
ในย่อหน้าที่3ของมาตรา7ที่เมื่อกี้ผมอ่านไปนะคุณสนธิญาณผมว่าคุณสนธิญาณทนไม่ว่าแน่ๆพระมหากษัตริย์ทรงมีพระราชอำนาจเกี่ยวข้องกับกิจการของรัฐได้ เท่าที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญและพระมหากษัตริย์ไม่ทรงมีพระราชอำนาจเหนือสภาผู้แทนราษฎรครม.ศาลองค์กรอิสระและองค์กรอื่นของรัฐทั้งปวง
ก็เนี่ยสวนกับมาตรา3เดิม เอา อีกอันหนึ่งครับนะเราดูนี่มันนี่ของจริงนะมีหลักฐานหมดนะ
เอามาตรา10นะคุณผู้ชม กำหมัดแน่นๆกรณีราชบัลลังก์ว่างลงนะครับ และเป็นกรณีที่พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งพระรัชทายาทไว้ตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญด้วยนะพวกมันเขียนไว้นะฮะว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์แล้วให้นายกรัฐมนตรีแจ้งประธานสภาทราบให้ประธานสภาเรียกประชุมสภาเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบด้วยนะ ถ้าทรงแต่งตั้งไว้แล้วต้องให้พวกมันพิจารณาด้วยนะ
เห็นชอบยังไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเอาต่อ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาถ้าขั้นตอนกระบวนการเรียบร้อยนะครับ
ต้องให้เห็นชอบแล้วนะ
ก่อนเข้ารับหน้าที่ ผมอ่านได้ใช่ไหม
อ่านได้ฮะ
พระมหากษัตริย์ ต้องปฏิญาณในสภาผู้แทนราษฎรด้วยถ้อยคำดังต่อไปนี้ ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่าข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ในฐานะพระมหากษัตริย์ผู้เป็นประมุขของประเทศด้วยความซื่อสัตย์เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชนทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยและกฎหมายที่ตราขึ้นโดยสภาผู้แทนราษฎรทุกประการ ต้องถามประชาชนแล้วครับสิ่งที่ผมอ่านไปเพียงแค่บางส่วนนิดเดียวนะ คุณผู้ชมทุกท่านยอมไหมคุณสนธิญาณยอมไหมเหนื่อยไหมครับถามจริงๆ